สิบห้าสิบหกนี่มองว่ายากเกินไปนะสามไก่สี่ไก่เลยนะ
โอ้ยสิบห้าสิบหกผมให้
กว่าจะถึง
ให้ว่าแบบ หมดลุ้นแล้วครับ
ใช่ฮะแล้ว
แต่ตรงนี้ตะเปมา Bacon time เป็นด่านเรียบร้อยครับผม น็อกของเชอร์ตี้ครับได้มาตามสไตล์ทรานเฟอร์มาต่อแล้วไอซ์เก็บไซเลนออกจากเกมครับแม่ดักอยู่สามจุดท่านผู้ชมครับ Bacon time
ได้มาหนึ่งคิวนะมุมนี้ทางด้าน บี เอ็น ไหลต่อไปได้ครับผม หายไปหนึ่งครับผมมุมนี้
ครับ
เอ้าแล้วจอดยังไงเอ่ย แล้วลงอะ โอ้โหเนี่ยขยับต่อครับผมครับผมไม่แน่ใจว่าเบรกเมื่อสักครู่ทำไมนะแคปปี้ ไหลออกซ้ายไปครับผมโอ้โหกระจัดกระจายกันเลยฮะ บี เอ็น เพราะว่าทางด้านของ Bacon time นี่ยืนโซนกันกว้างครับ
ครับผม
ยิงไล่ไปก่อนฮะ วนกลับมารับเพื่อนครับผมคาโปนมุมนี้ พุ่งตรงไปหา position เล่นกันต่อไปครับ
ใช่ครับผม
ไอซ์ครับค่อยๆไล่ตามมาแล้วเฮ้ยเขาลงฮะ มารอดักหรือเปล่าแล้วยิงกดใส่เลยคาโปนแต่ว่าของไม่พอเท่าไหร่ครับผมตรงนี้
ครับ
ยังไม่มี scope เลยนะเป็น iron sight ครับผมแต่อาร์มสไตล์ได้ยินว่าลงจอดมายิงเพื่อนครับผม มุมนี้รอเลยแล้วแคทปี้คว้า grenade ขึ้นมาแบบนี้แล้วอ้าวโดนไอซ์เกี่ยวไปก่อนเลยครับ
โอ้ไอฉีกมุมไปยิงสวยมากครับจังหวะน็อกดาวน์ครั้งนี้ครับแม่แล้วน่าจะเป็นคิวของ
คาโปน
Bacon time ครับ
โอ้ย aggressive จัดครับตานี้ขับตามมาเลยแล้ว
เอ้า โลกเลยทีนี้
เสียจังหวะ ยังไงอะมุมนี้
ชนเต็มตอเลย
โอ้คาโปน อุ้ยแล้วขับล่าต่อเลยฮะไอซ์เอาสุดครับผมเบคอนเกมนี้
อุ้ยแล้วดิงกอนเลือกเล่นเฟสที่สองตรงนี้ไม่สวยนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่สวยนะครับโดนตัดยางโดนทุกทางนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นแบบวงเล็กๆกันน่าเล่นอยู่ฮะ
ถือว่า predict วงไว้หรือเปล่าว่าอาจจะจบแบบเมื่อวานนะ ตรงกลางทุ่งครับผม ไง แล้วโดนยิงกดมาแบบนี้เรื่อยๆก็ไม่ดีนะเพราะว่าข้างหลังเนี่ยก็มีเขาให้เล่นเหมือนกันนะ
ครับผม
จะโดนสองฝั่งเอาครับดินกอส เอเช็คครับ โอ้โหโผล่มาได้หลายมุมยังได้อยู่ฮะ
ปฏิกิริยาดีมากนะผู้ชมนะตัดภาพมาเบบี้ครับใกล้ๆมีไอออน
จริงฮะ
ปิดวงเล่นแล้วครับเต็ม
ครับ ไหลลายตามมาทางด้านของเต็มเทนเมนต์นะ มาจากยาซาย่าเหมือนกันครับไอออน ขยับ ไป regroup กันก่อนครับผมตัดมาที่ยูดูอะไรแอนส์ครับเข้ามาใน play zone เป็นที่เรียบร้อยครับหาพื้นที่เล่นกันต่อ
ครับผม โอ้
ดิสครับ
ลิดลงยาวๆเลยนะ
ครับ
แทนอีปุยครับ
ต้องครับ เฮ้ยแล้วใครโผล่มาตรงนี้ครับโปน
คาโปน มาอีกแล้วพี่เอ็น
โอ้โหเกม แล้วเจอแบบนี้ยังไงโดนยิงกดเข้าตัวรถไปแล้วเอสโอสิบเหมือนจะไล่สุดนะ แล้วมาดิฟขนาดนี้แล้วรถระเบิดเลยโอ้โห
ระเบิด โอ้สองคิวแล้วหรือเปล่าครับเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์เรียบร้อยครับ
มูไปไหนก็เจอครับโบน
โอ้โห คะแนนเท่ากับอีเกิลอีสปอร์ตแล้วตอนนี้
ดูโนอาร์ตครับผมตรงนี้
โอ้วิกฤต
เหลือคนเดียว
วิกฤตจัดสุนวัฒน์บอกเล่นทางไหนดีทีนี้ไปทางไหนก็เจอคน
จริง โอ้ไม่รู้จะวนยังไงเลยฮะตรงนี้ แล้ววนกลับออกมานอกวงเลยครับตัดมาที่นายน้อย Bacon time ครับ เล่นขอบวงนะแล้วเหมือนจะรู้ว่าทางด้านของไอออนเนี่ยเข้ามาชิดที่เมืองตรงนี้ครับ
ยิงเหรอโอ้ยปล่อยไป
อุ้ยไม่ยิงฮะ
เห็นนะครับล็อกกี้เอาแล้วดิ
อ้าวเขาเห็น โอ้โหรู้ด้วยฮะ แล้วถ้าเห็นว่าอยู่คนเดียวแบบนี้อันตรายเหมือนกันนะสำหรับนายน้อยครับเพราะว่าสามคนตรงนี้เขายังไม่ได้มูฟไปฮะ
อืม แล้วดูฮะท่านผู้ชมมาทีมทีเคทกระจายโซนกันแบบเกือบหนึ่งกิโลนะครับ
เฮ้ยซูโนอาร์ต ไปข้างล่างแล้วเลยฮะ บี เอ็น โอ้โห
โอ้แล้ววงดีดบน โอ้เฮหวานเจี๊ยบเลยครับมูฟลายนี้เข้ามา
ครับโอ้แล้วมีพื้นที่บ้านให้เล่นด้วยนะนี่ฮะเก็บพื้นที่บ้านไปเรียบร้อยครับสำหรับเฮล แวมไพร์นะตรงนี้อยู่ทางด้านล่างครับมีบ็อกเกมมิ่งทางด้านขวาเป็นอินฟินด้วยค่อนข้างแน่นเลยครับลายทางด้านล่าง
บ้านล่างเขาปีศาจยังสามารถเล่นได้นะครับบ้านเหลืองสองหลังนะแต่ยังไม่มีใครไปจับจอง
เอโดครับผม ทีมซีเครตต้องดูว่าพอปลดล็อกแล้วเนี่ยเครื่องจะติดยาวๆหรือเปล่านะ
ครับล็อกกี้
นี่ แล้วหมูผ่านมามุมนี้แล้วนูซี่ตกลงไปก่อนเลยครับไปเจอหน้าของดินกอส
โอ้แล้วสามนูที่ออกจากเกมเลยครับเอเทครับผมคิวแรกของวงเฟสที่สามนี้ฮะอินฟินอย่างว่าครับมันต้องเข้าวงแล้วครับพื้นที่เล่นน้อยครับแล้วฟอลโล่ตามมาครึ่งหลอดครับคอทันนี่ ยังไม่สามารถเป็นน็อกดาวน์ได้โอ้คอทันนี่ขับหนีห่างจากเพื่อนไปแล้วครับผมเมล่ายิงได้ไป
แล้วอีเกิล อีเกิลยังไงมุมนี้ถ่ายเข้ามาตรงกลางเหมือนกันนะลากตามรถไปยังไม่ได้ฮะตัวดูเคกดคำไว้ให้เพื่อนก่อนนะไหลเข้าตัวห้องน้ำไปก่อน
ครับผม
เอฟ วัน โคเรีย นี่ฮะเอาบักกี้มาจอดนอนเล่นอยู่อ้าวแล้วทีมซีเครต อยู่ใกล้ๆกับทางด้านของอินฟินนะเมื่อสักครู่คนเดียว
ใช่ครับผมสเปรย์มาคูณสามใส่ทูอีฮะ กลับไปมีที่เล่นซุนอยู่นะครับห้องน้ำเล็กตรงนั้นครับอีเกิล
โอ้โห
โอ้โหระดมกระสุนเข้าไปแล้วมอแมนครับไปเปิดออริโยได้ทางด้านหนึ่งครับ
ลาพังเลย ครับ เอเทคครับยิงตัดยางรถไปก่อนครับมอร์แมนเก็บทางด้านโอริโอไป นะ โอ้มายึดพื้นที่ตรงนี้ก่อนแล้วได้คิวไปด้วยครับดินกอสตัดมาที่เต็มเอนเตอร์เทนเมนต์ครับ ไหลมาบริเวณโบสถ์ของโพชินกินะมีเจ้าบ้านรออยู่แล้วครับผม
ครับผม
ทำไมจะออกซ้ายต่อฮะ อ่ะ reload กันไปครับ เอโซซิฟครับนำทีไปหาพื้นที่เล่นให้ก่อนครับตอนนี้
อืม
ตัดมาที่แวมไพร์ครับผมแล้วเบนสุยังไง move มาที่เขาลูกนี้ที่แวมไพร์อยู่อะ เหมือนจะได้ยินหรือเปล่าเพราะว่าระยะไม่ไกลมากนะ
อืม
โซนครับ เบคอนไทม์มามีตัวบ้านเล่นอยู่แล้วโอ้โหแต่ส่งไอซ์เข้าไปค้ำบริเวณตรงนี้แล้วยืนวัดเลย
วัดกันเลยครับ
โอ้โหแต่ว่าเอาเจ็บ
เจ็บคู่ฮะแต่เรดเฟสนี่เหลือหนึ่งเท่านั้นครับ
ใช่ฮะ
ไอเดินมาแล้วครับ
โอ้โห สูตรนี้ยังไงครับผมไอซ์ เพื่อนค้ำช่วยค้ำไว้ให้ได้นะถ้าไหลลงมาทางด้านล่างครับ
ครับผม
น่าจะขึ้นไปหาคิวเพิ่มเติมอะ โอ้เกมนี้เล่นแบบ aggressive จัดๆเลยครับเบคอนไทม์อาจจะเพราะว่าต้องการคะแนน kill เพื่อที่จะบวก ในส่วนของ rank point ที่มากขึ้นไปอีกด้วยนะ
โวรีบอลหูแล้วเลสเฟสทำไมดูเหมือนจะปั๊มแค่ bandage หรือเปล่าครับ
ประหยัดยาเหรอ
โอ้ประหยัดยาจัดอย่างนี้ก็ท่านโอ้โหต้องเนียนไปเลยครับแยกกับเพื่อนมาไกล
ครับ แต่เขาน่าจะเช็คนะถ้าเขาเห็น buggy ครับ
เราดูวงเลยฮะ
อันตรายเหมือนกัน ฮะเฟสที่สี่ ดีดไปตรงไหนแล้วขึ้นบนไปฮะเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์สวยเลยครับ โอ้มีบ้านให้เลือกเล่นก่อนเลยนะมุมนี้อินฟินต้องขยับต่อแวมไพร์ต้องขยับครับ
อืม
ด้านล่างหมดเลยเบคอนไทม์โอ้แล้วอยู่ทางด้านขวาตอนนี้แน่นพอสมควรนะ โอ้ดีเซเวียเลือกพื้นที่เล่นแล้วครับตอนนี้พอวงอัปเดตแต่โบกินี่นำทีมไปฮะเหมือนจะเข้ากลางวงยังไงแล้วไอซ์รอจังหวะอยู่นานแต่ยังเกี่ยวมาไม่ได้ครับผม
ครับ
นี่ฮะถอยกลับไปต้องเริ่ม move แล้วฮะเลโพบอยครับไปได้เนฟโก้ครับ น็อกดาวน์ไป อาร์ อาร์ คิว อาร์ แต่เป็นน็อกในตัวบ้านครับชุบกันขึ้นมาได้
ครับผม อ่าคิวยังไงอะตรงนี้วอลลีบอกโอ้ยดูการขับรถไปพร้อมกันแบบนั้นแต่ว่าโดนอะไรมาครับโอ้รถสะบัดครับเสียเกียร์หลุดครับผม
เฮ้ย โอ้ตับนี้ยังไงเบคอนไทม์ผ่านหน้ามา
<laughs> ขับนี้แต่ไม่ต่อหรืออะไร
ต่อไม่ได้อะไรนะ
แหมคุณเห็นผมคุณแจไออุ่นไม่ต่อเหรอคุณแชร์มาในเมื่อวาน
แชร์ให้คนอื่นนะครับผม
ตรงนี้ อืม
เนี่ยเย็นเย็นครับ บ็อกเกมมิ่งเฮ้ยแล้วโถมขึ้นไปเลยฮะอีโวสรออยู่นะแบบนี้ ไม่ดีหรือเปล่าบ็อกเกมมิ่ง แล้วเขารออยู่แล้วครับผม
โอ้ยวงซ้ายโผล่ อีวอสสเปรย์มา เค เอฟ ถือ ยู เอ็ม พี มีสโมกบังหน้าหนึ่งลูกแม่หิไฟเข้าไปไม่โดนแล้วตัวนี้รีโหลดมาเป็น เอ็ม โฟร์ คูณสามลากล่วงมาโอ้โหยิงบนรถแม่นมากครับผู้เล่นของอีวอรี่บอลระเบิดมาดับเบิลเนตแต่ลูกขวาออกยาวไปเลยเฟเรจอใส่ลิกกี้อีกหนึ่งคนครับผมบล็อกเกมมิ่งกับดิงกอสโดนทีมเดียวยิงและเลดเฟสเก็บเบบี้คิมเฮ้ยปีศาจชัดๆโอ้ตอนนี้ระเบิดเก็บเอวันโคเรียและสเปรย์ตรงนี้ของเพมบูดูได้มาเป็นเอเทคครับผม
และลวงเลย โอ้โห สองทีมที่เข้ามาชิดขาวตรงนี้ฮะกำลังจะหมดหรือเปล่าโอ้โหนี่ไอวอสรับอยู่ข้างบนทีมเดียวเลยฮะแล้วทิสมีเล่นกับสโมกอยู่แล้วเนตลูกนี้จะคว้างไปตรงไหน ยังไงแล้วได้หรือเปล่าไม่ได้ฮะแต่ว่าเป็นไมโครวอล์กแล้วได้ทิสมีแทน
แล้วลิทครับไปเก็บเบบี้คิมน็อกดาวน์ลงเป้าออกจากเกมไปเลยครับไอสเปย์เก็บเหงียนเย็นน็อกดาวน์แล้วเป็นแอปปี้ได้มาเอ็ดวันโคเรียอินฟินไดเข้ามาดอกนี้เมล่าระเบิดเก็บชัวคุงได้ก่อนเหงียนเย็นโดนเก็บเกมโดยไอแล้วหายสองเลยสำหรับทางด้านอินฟินเก็บได้
เฮ้ยอินฟิน โอ้โห เอาเลยฮะบวกคะแนนเพิ่มขึ้นไปอีกแล้วเก็บเอ้า ไปคว้างมาหรือเปล่า
ใครคว้างมาไม่รู้แต่ไอไปตัดไมโครวอล์กก่อนเมล่าหูคิวฟีดดีเลยต้องออกภัยตรงนี้ต้องหนีเลยท่านผู้ชมมาเป็นก๊อตทันนี่ครับ
เพราะทันดี้คว้างเอาไว้โอ้โห
โอ้แล้วได้ทางด้านตัว ทู เค ไปด้วยเลดเฟสไม่มีที่หลบข้างหลังขึ้นมาแฟงเราเรียบร้อยเลยครับอีเกิลไปก่อนจากอินฟินิตี้ฮะ
โอ้โหแต่ว่านี่ฮะออทันนี่เกือบหายเหมือนกันนะแต่ว่ายังอยู่แล้วก็สามารถชุบโลแกนขึ้นมาครับเหลือสองคน
อืม
โอ้นี่ฮะแล้วไอซ์ครับไปได้เลสเฟสครับน็อกดาวน์ไปเบคอนไทม์มาเคมช็อตนี้อีโวสหายเลยครับ
ครับผม
เอาฮะอาร์มสไตล์ครับผมโผล่ smoke ไปน่าจะไปเก็บ option เพิ่มเติมนะสำหรับเบคอนไทม์ เนี่ยคิวฟีดดีเลย์ขึ้นมาฮะมุมนี้แล้วแฟรงกี้ไปได้สโตนโหมุมกดตรงนี้ยังไงแล้วโดนขวาคอสมาเต็มเทนเมนต์
โอ้โหสุนมาก เต็ม โอ้ไทยแลนด์คอนเนคชั่นช่วยกันไว้สโตนต้อง ไหลตาย
เอาไปแล้ว
สดแฝงก็หลูติดมาที่หัวไหล่ครับผมตรงนี้ต้องไปกันก่อนครับแวมไพร์
แต่ขึ้นไปปิดสุดไม่ได้ครับเพราะว่าเขามี position เล่นอยู่แล้วก็เต็มอุ้ยแล้วเบวี่จัดให้อีกหนึ่ง
แล้วดูดีเซเวียดิ กลางวงสี่
เขากล้าเล่นจริงๆนะวงอัปเดตปุ๊บพุ่งเข้ากลางเลยฮะ
เหลือเชื่อดีเซเวียผู้ชม
กลางไว้ก่อนนะมุมนี้แวมไพร์ก็ขยับมาทางด้านล่างนะยังมีพื้นที่พอเล่นได้ครับโปะก็ smoke เล่นไปก่อน
ถ้าวงซ้ายล่างมาเนี่ยก็จะติดดีเซเวียอีกหนึ่งวงนะครับ
ครับ นะ โอ้โห Bacon Time ไหลเข้ามาทางด้านล่างขวา ได้เลยนะเพราะว่าเมื่อสักครู่ไป jam fight มา
เฮ้ยวงซ้ายล่างจริงด้วยนะหรือว่ากลางอีกทีหนึ่งครับ เพราะขวาบนหลุดไปแล้วนะครับคุณอาร์ต
ครับ เดี๋ยวรอดูว่าวงอัปเดตไปตรงไหนครับตัดมาที่ฝรั่งเรจันครับอดิลักษ์
ไม่มีคิวเกมนี้ครับ ผู้เล่นออกเกมไปหนึ่งคนโอ้โหล่างขวาคุณอาร์ต
อีโด โอ้โหยูดูตรงนี้สวยเฉยนะคือบ้านหลังนี้เนี่ยประเด็นถ้าจอดเนี่ยมีโอกาสเสียรถอยู่แล้ว
อืม
แล้วครับผมแต่วงดีดมาแบบนี้สวยๆเลยอะ
โหมีแค่แยมโรกับสโมกเล่นครับสำหรับอินฟินโลแกน
ครับ
ต้องเดินขึ้นซัดบนเขาแล้วครับไอออนครับผมเพื่อที่จะเข้าวงเพราะว่าเบคอนไทม์สี่คนครบครับ
ครับโอ้เรารู้ตัวฮะมุมนี้ว่าเขาจะมาชิดนะคว้าแกเนตขึ้นมาแล้วอ้าวโอกีโอพีไปได้กอนทันนี่ครับน็อกดาวน์ไปเหลือคนเดียวดีอินฟินิตี้ กอนทันนี่โดนเก็บออกจากเกมไปเรียบร้อย อิสราเอลเหมือนจะโดนเนตมาฮะ
อืม
อาร์ เจ ไปได้ลาเวนคอร์ครับผม
เอาแล้วฮะ
แวมไพร์
แอมพายมีปัญหาแล้วเกมนี้เคลตี้ระเบิดเก็บมิเซอรี่ไปก่อนครับผม เบรกเกมบุกมาได้ครับจังหวะเดินขึ้นเขาของไอออนครับแล้วซูโนอาร์ซัมคิดโดเอ้าเป็นคิวสุดท้ายเลยหรือเปล่าคุณอาร์ต
ครับ ใช่ฮะเหลือคนสุดท้ายพอดีฮะแล้วอัพสไตล์ก็ไปได้เจนฟอร์สครับเบคอนไทม์ ได้เปิดไฟก่อนนะยังไงฟารังเลจันเข้ามาชิด อาร์ อาร์ คิว ผม อาร์ เจ ไปได้เฟรโดครับผมน็อกดาวน์ไป
ครับ
นะแล้วเก็บออกจากเกมไปเลยครับ การตั้งรับของ อาร์ อาร์ คิว ยังไงครับผมแล้วฟาจาเอ้าไปโดนบลูโซน่าจะเป็น damage สุดท้ายนะแล้วมิสเซอรี่โดนเนตปิดไปเจนฟอร์สออกตามไปเช่นเดียวกันครับผม
อุ้ยสิบสองคิวแล้วครับเบคอนไทม์เกมนี้ดุเดือดมาจากไหนฮะ โอ้ยแล้วตรงนี้ต้องชาร์จบ้านกันแล้วอยู่จากไกลวงด้วยแบบนี้ไม่รอดทั้งคู่นะเอาแค่แต้มคิวพอเลยครับ
ครับ
แฟรงกี้ไปเปิดน็อกไอช็อตได้ไอช็อตโดนเก็บโดยเกมโดยแฟรงกี้ระเบิดลูกนี้พอดีคำแต่ว่าหนีทันนะท่านผู้ชมว่าแต่มอสไปโดนจริงๆนะโอ้แกสลักพอดีคำเลยท่านผู้ชมมาคุณอาร์ตวันเดอร์มอร์เจ็บไม้ตรงนี้ออกมาปาดได้ผมริเวอร์บอยน็อกดาวน์ไปครับอาคิวทำได้ดีกว่าครับไฟนี้
พอดี เอาฮะปิดไปได้และยังเคลื่อนที่เข้าวงต่อได้แต่เหมือนจะเหลือคนเดียวที่เหลือโดนวงหมดเลยดีเซเวียก็ซุนอยู่เหมือนกันครับเพราะว่าตรงนี้เป็นขอบวงและทีมอื่นๆจะไหลเข้ามาครับนี่ฮะบูโซนเอาทางด้านของมอสออกไปเรียบร้อยแล้ว
อินฟินหมดนะ
โดนปิดแล้วนะฮะดีฟินิตี้จบอันดับที่สิบครับ
มีสี่คิวออกไปครับและเนฟโก้ครับบลูโซนออกจากเกมไปด้วยหนึ่งคนฮะ
ครับ
ดีเซเวียยังเล่นได้อยู่แต่ว่าแวมไพร์ตอนนี้โดนกดรัวๆครับล่าสุด damage ขึ้นมาเนี่ยแล้วน็อกดาวน์จริงๆจากเอสโซสิบครับ
เอาแล้วดิมุมนี้แล้วแวมไพร์ เหมือนจะจำเป็นต้องเดินด้วยฮะบังคับ fight กับทางด้านของเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์แล้ว nade ลูกนี้เทกันไปใครจะน็อกดาวน์ยังไม่มี kill feed ขึ้นมาแต่เหมือนจะโดนเอสโซสิบนี่ไงโอ้โห
ชเวฟแม่นจัดระเบิดลูกนี้แต่ตัวหน้าแล้วเต็มตาเลยครับ
โดนสวนคืน
โอ้ตาแทบบอดครับช็อตนี้ชเวฟปาเข้าหน้าฮะ
แล้วควางลงไปทางด้านล่าง
เหลือคนเดียว เลยมาเลยเป็นขอวิ่งเข้าวงก่อนนะปล่อยรีเซ็ตหรือเปล่าเบวี่โอ้ดีเซเวียเล่นง่ายจัดคุณอาร์ตสี่คนมีสาม
เลยไป
kill แล้วสเปรย์ล่างมาตรงนี้ไม่ไหวครับผมเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์ปิดแวมไพร์จบอันดับที่แปดครับ
เรียบร้อยเลย จะไปโดนใครลากน็อกดาวน์มาครับเบวี่แลมโบ
แลมโบกินี่อะไรวะน้า
โอ้โหจากข้างบนนะแล้วเมกามายิงกดใส่ทีมซีเครตครับแมททอย ยังไงยังมีเนินปิดอยู่ยังนอนได้แล้วลุกขึ้นมาแบบนี้ไอเจคกดให้เลยแต่เป็นช็อปเปอร์ได้ kill นี้ไป
สีเขตครับจบอันดับที่เจ็ดไม่มีคิว
มาเหลืออีกหกทีมเท่านั้นครับยี่สิบอะไร
อูไทยสามทีมคุณอาร์ตตรงนี้
เหมือนเฮลจะค่อนข้างสวยนะแต่ว่าอยู่ติดกับทางด้านของเทมเอนเตอร์เทนเมนต์ครับ
อูดีเซเวียเตรียมตัวมาในสี่ครั้งนี้แบบ ตึงๆเลยฮะ
ครับ แต่ถ้า Bacon Time เกมนี้ได้ไก่ไปนี่ผมมองว่าน่าจะทำลายสถิติ kill ที่สูงที่สุดนะ ตอนนี้กดไปสิบสอง kill แล้วครับเหลือกันครบสี่ด้วย
วันนี้สูงที่สุดคือเท่าไหร่สิบห้าป่ะ
สิบห้าใช่ครับ ไปมุมนี้
แฟรงกี้
อุ้ยเรากำลังจะเจอกับดีเซเวียฮะ
ครับผมแต่แบ่งรับมาอีกคนหนึ่งนะอ้าวซูโนอาร์ตครับไปได้มาหนึ่งน้องครับผมจากระเบิดฮะ
ครับ
โอ้
ยังไงมุมนี้โวกี้โอ้ยไม่ใช่โวกี้ยูดูอะไรแอนครับเหมือนจะโดนน็อกดาวน์ไปนะทางด้านขวานี่ฮะ ก็เป็นโวกี้โอพีจริงๆด้วยนะฮะ
ครับผม
แหมยังไม่เห็น kill feed นะยังไม่ขึ้นมาตรงนี้
ขึ้นแล้วฮะ
หรอ
ระเบิดของซูโนอาร์ต
ซูโรอาร์ต สักพักหนึ่งแล้วนะระเบิดทำไมเลือดยังเต็มอยู่เลยเอ้ยยังไม่ไหลครึ่งครึ่งเลยนะ
น็อกหนึ่งฮะ ตรงนี้เฮลสปอร์ต
โอ้โห ไงครับมุมนี้ค่อยๆล้อขวามาแต่
โอ้มาตายมาซัดกันเองครับ
เต็มเอนเตอร์เทนเมนต์
บอกขึ้นไปเล่นกับดีเซเวียไม่ได้ครับเต็มสูงเกินไปครับแล้วระเบิดของเบวี่แม่นจัดจัดครับ
โอ้โห
ส่งรานเจครับลงไปน็อกดาวน์แล้วชอปเปอร์จะมาชุบไม่ได้นะครับตรงนี้ซ้ำออกจากเกมไป
พอดีคำเลยฮะเน็ตซ้ำไป ยังไงชอปเปอร์ปลด smoke ปิด vision ไปก่อนครับ
อืม
นี่ฮะ เล่นกับ smoke ไปฮะตอนนี้ต้องรอรับเลยครับเฮลสปอร์ต reset ขึ้นมาครบสี่เรียบร้อยแล้วแฟรงกี้โอ้โหไปแจมาได้เบวี่ไปแต่ว่าออนเซนเทจคืนมาได้ครับได้แฟรงกี้ไป
ครับผม เบวี่อย่างน้องดาวอยู่ลาบีจะออกมาเก็บได้ไหมครับผมแม่ตัดสินใจกลับมาข้างในก่อนครับ ไม่ได้แหย่ลงไปลึกครับ
ครับ เลือกเล่น high ground นะทางด้านของดีเซเวีย
อืม
เอบิดครับผมโอ้เหมือนพยายามจะหา kill จาก fight ของเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์กับเฮลนะ นี่ครับผมเขาบังคับไฟกันอยู่แล้วครับดีเซเวียรอกินแต้มคิวได้
มอแมนระเบิดมาลูกนี้เอาตายระเบิดเก็บดัมโบกินี่ไปก่อนมอแมนหลบสโมกทัน ชอปเปอร์วิ่งมาระเบิดไปทีหน้าสารใจฮะจัดให้ส่งมอแมนน็อกดาวน์แล้วจั่วอีกหนึ่งน็อกดาวน์ไปสอนเลยครับเต็มหรือเบวี่คนเดียวฮะ
โอ้แล้วจะมาเอาคิวไปเลย้ฮะ
โอ โดนสองทางเลยครับผมสำหรับ
ดีเซเวีย
เตมเทนเมนและตรงนี้เข้ามาปาดหลังฮะเชอร์ตี้สวยงามมาเชอร์ตี้สามแฟงเกียวจากเกมไป
โอ้โฟกัสจะแจมแต้มคิวอย่างเดียวฮะตอนนี้โดนเบคอนไทม์โละเลยยังไงเมกาไมล์ค่อยๆฟีมาแล้วนี่ฮะเต็มเทเมนต์จบอันดับที่หกไปตอนนี้เหลือห้าทีมครับผม
ใช่ครับผม
อุ้ย บี เอ็น คนเดียวลากเข้ามาได้ยาวๆเลยฮะตอนนี้
ต้องหาดักมาแล้วเป็นเมกาไมล์คูณสามเก็บราบิทน็อกดาวน์ดัมโบกินี่โดนสองเกมไปเชอร์ตี้ครับ
เมกาไมล์แล้ว
ลาบิทไม่รอดแล้วครับผมซ้ำโดยเฮลเมกาไมล์ครับ
กับ เอาฮะเหลือสามคนครับผมเฮล มุมนี้เบคอนไทม์ยึดพื้นที่ high ground ไว้แทนครับผม เดินลาดลงมาแล้วอุ้ยซูโนอัส ยังไงซิมุมนี้ยังเนียนอยู่ เอาแล้วเจอเรียบร้อยฮะแต่ถือว่าลากมาได้สวยมากๆนะเหลือคนเดียวตั้งแต่ต้นเกมครับ
โอ้เหลือเชื่อที่ห้าครับ
จบท็อปห้า โอ้ เนียนจัดจัด
คือมันไปเปิดจุดจังหวะระเบิดใส่อยู่ดูเลยครับ
ได้ครับ
แต่ถ้าเนียนไปก็น่าจะที่ห้าถือว่าเต็มที่นะเบียน
ครับ
โอ้แต่ว่าดีเซเวีย top สี่อีกแล้วคุณอาร์ต
ไม่ยอมจริงๆนะดีเซเวีย โอ้โห มีสาม kill ก็จริงนะแต่ว่าลากมา top สี่แล้ว
อืม
โอ้แล้วเนินนี้อย่างสวยครับผมเชอร์ตี้ยังไงกดไปแต่ทำ damage ได้ไปนิดหน่อย
เจ็บมาก เจ็บมากแล้วมีตัว trade ไว้ให้ครับไอซ์ครับโอ้มุมยิงของไอซ์วันนี้หรือว่าเกมนี้ทำได้ดีนะฮะ
Aggressive จัดๆนะแล้วเก็บแต้ม kill ได้ด้วยหรือเปล่าโอ้โหเหลือนิดเดียวแล้วไหลเข้าห้องน้ำทันครับผมเขาน่าจะชุบขึ้นมาได้ เชอร์ตี้ครับผมไหลขึ้นไปชุบก่อน เอาฮะ ดีเซเวียยังนอนเนียนๆอยู่นะแต่ถ้าเฮล โอ้เหมือนบังคับต้องคานมาเจอกันหรือเปล่านะเฮลกับดีเซเวีย
อืม
นี่เนตของไดฮาร์ดครับส่งไปเจ็บเหมือนกัน โอ้โหเนี่ย แล้วเบคอนถามมาดูว่ายืนเป็นหน้ากระดานเลยครับเขาลูกนี้ไม่น่าจะมีใครขึ้นมาได้แล้วฮะ ไอครับ สิบสี่ kill ไปแล้วครับผมเกมนี้เบคอนไทม์
ครับ โอ้แต่
รอยาวๆ
ดูจากทรงนะฮะวงแบบนี้
โอ้โหจังหวะวิ่งตัด
วงไปทางไหนอะคุณอาร์ต
เหมือนขอบจะอยู่กับเบคอนไทม์หรือเปล่านี่ฮะขาวๆใช่ฮะ
นี่วงที่เจ็ดเองนะ
เหมือนวงจะอยู่กับเบคอนไทม์นะนี่ครับ
โอ้ดูมุมไอซ์ท่านผู้ชม เนียนๆมาแล้วครับไอซ์แต่ ไม่สวยละ ขึ้นต้องขึ้นกลับขึ้นไปครับไอซ์
โดนกดยาวๆครับผมตรงนี้
ลุกขึ้นมา ของกระบอกไอเชอร์ตี้ยิงกดมาโดนระเบิดน่าลากลงไม่สุดวงที่แปดอยู่ไหนวะฮะ
แล้วเห็น
โอ้โหขออภัยนะท่านผู้ชมมองไม่เห็นจริงฮะ
ใช่ <laughs> โอ้เหลือเยอะกันจัดนะแล้วมุมนี้โดนลากมาเรียบร้อยชอปเปอร์ปิดดีเซเวียจบอันดับที่สี่ไปครับผม
โอ้โหนานๆจะเห็นคนเล่น เอ็ม จี สาม ครับ
ครับ
เพราะนี่กลางตารางหมดเลยนะคุณอาร์นะสามทีมนี้
ใช่ฮะ โอ้โห ตึงๆเลยฮะตอนนี้
สี่สามสี่ครับ
พื้นที่ค่อนข้างถือว่าได้เปรียบนะ Bacon Time เป็นเนินสูงครับผม
อืม
ถ้าจะหมุนจริงๆแล้วเฮลอาจจะต้องไปปะทะกับยูดูหรือเปล่า ต้องรอดูแล้วเรียบร้อย
ไปมาเรียบร้อยเลยไอ โอเกมนี้ไอ ตุดปอดเลยครับหกคิวแล้วนะผู้ชมห้าแล้วฮะ
จริง
สิบห้าคิวถ้าได้ไก่เป็นประวัติสถิติใหม่เลยนะครับ
ไล่ล่าแบบ ครับ ขาด option นะ เพราะว่ารู้ตำแหน่งแบบชัดเจนแล้วถ้ามี option นี่ได้มาแน่นอนโอ้ยแล้วเนียนๆอยู่
ได้ยินเสียงไอ้
แต่ชอปเปอร์ได้ยินแต่ชอปเปอร์ขึ้นมา
นายน้อยขอไป ขึ้นมาแล้วกดมาหูย
โอ้โหเอ็ม จีสาม
ไฟเลทยิ่งกว่าพระเจ้าครับตรงนี้รัวมากเลยแล้วโดนไปมามีสมกบังอยู่มีสมกบังอยู่กลับไปเล่นกับเพื่อนแทนครับผม
รัวจัด ไงครับผมมุมนี้เฮลก็จะเอาเหมือนกันแล้วเชอร์ตี้กดใส่ไปมุมนี้เดี๋ยวไปอีกหนึ่งครับผมโอ้แล้วลิสครับไปได้ไดฮาร์ดมาเชอร์ตี้ปิดเพมบูรูไปเมื่อสักครู่นะ
ก็ยังคงเป็นเบคอนไทม์ที่ได้เปรียบเรื่องตัวผู้เล่นอยู่ครับแต่ดูเหมือนว่าวงจะบีบทางเบคอนไทม์มากกว่าแล้วสเปรย์มาจังหวะนี้มี damage ครับชอปเปอร์เออชอปเปอร์ได้มา
ครับ โอ้โห เอ็มจีสามสวนหายเลย
แต่ไม่ก็มาแล้วไม่ไหวครับเบคอนไทม์จบอันดับที่สามเฉยครับเหลือเฮลกับยูดู
แต่ว่าเมกาไมล์เลือดไม่เต็มนะ
แล้วหลบก่อนหลบก่อนมุมนี้ฮิฟเรียบร้อยยูดูอะไรแอน
สองต่อหนึ่ง เรียบร้อย ยูดูอะไรแอน
โอ้ยมาเลเก็บสองไก่ติดเลยครับผม
โอ้เหมือนจะเสียเปรียบที่สุดแล้วนะยูดูเมื่อสักครู่อะ
ผู้ทำจนได้ครับเอาจริงมูไปอยู่บ้านเหลืองตรงนั้นแล้วค่อยๆกระชับพื้นที่เข้ามานะครับ
ครับ
แต่เกมนี้ต้องชมเบคอนไทม์ครับที่เดินเกมได้ดีมากนะจังหวะรับจังหวะใส่ของแต่ละทีม
aggressive มากใส่ทุกทีมเลย
ถูกต้องครับผมนี่คือโฉมหน้าของผู้เล่นยูดวนแลนด์โฟร์บอลครับเดี๋ยวเราไปพักชมไฮไลท์แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันต่อในเกมที่สี่แผนที่ซันฮอคครับ
ครับ ครับผม